Na na na, come on. I like it, like it. Na na na, come on. I like it, like it. Na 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 na, come on. I like it, like it. Na na na, come on, come on, come on.
อุ้ยหัวเถิกว่ะ
คือเธอเหมือนกันเลย
ฉันเนี่ย เธอไม่เถิกหรอก เธอไม่น่าจะดี
เธอทั้งคู่ ไปไหน
ไปไหนอะ เหมือนทำรายการเรียลิตี้เลยอะ สวัสดีค่ะ โรสค่ะ V26 ค่ะ อย่าลืมโหวตให้นะคะ เราจะไปทำอะไรเลยยังไม่รู้เลยเนี่ย
แม่ไปก่อนนะเดี๋ยวก็รู้
ไปที่จังหวัด
อยุธ
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
อ้าวไม่ใช่พัทยาเหรอ
รู้สึกแปลก รู้สึกเหมือนว่าอยู่ในทีวีทันทีเลย พอมีกล้องอะ ไม่รู้ทำไม
แกก็ขับรถไปดิ
ก็เธอถ่ายรูปไม่หรอก ได้ยินเสียงแว่นมัน เลื่อนไปเลื่อนมา
อ้าวพี่แว่นใหญ่
พี่แว่นใหญ่ แล้วเป็นพี่แว่นดำ
ถ้าเธอไปเรียกเขาพี่แว่นดำแล้ว
ใช่ ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันเคยไป ที่ไหนวะกับน้องกิ่งอะแล้วน้องกิ่งเขาก็ชอบ Room 39 มากใช่ปะ แล้วก็แบบตอนนั้นพักห้องเดียวกัน ห้อง 406 ก็เลยแบบอัดคลิปกันเถอะ แล้วก็บอกว่าพวกเรา Room 406 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Room 406
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่
ใช่ พวกเรา Room 406
เอาละ
ไม่ใช่เหรอ
เอาใช่ก็ได้
ใช่ค่ะ เทคสอง พวกเรา Room 406 นะคะ
โอโอซิ
แว่นดำค่ะ
เจอรี่ค่ะ
คือวันนี้มน นมสดคนเยอะนะคะ ก็เลย ต้องไปขายมาร้องด้วยกันไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
เลยมีแค่แว่นดำกับเจอรี่นะคะ วันนี้เราจะมาร้องซิงเกิลใหม่ล่าสัตว์ของเรา
ล่าสุด
ขอบคุณมากค่ะ เล่นผิดเอาใหม่ค่ะ
ทุกครั้งที่เธอนั้นส่งรอยยิ้มเข้ามาทักทายทุกครั้งที่เธอส่งสายตา
นี่เจอรี่ แล้วเขาก็ได้ดูด้วยนะ
ดูด้วยเหรอ ถึงยังทำไมขับช้าอย่างเงี้ย
มันเป็นรถประหยัดนี่เธอเห็นไหมนี่เป็น
เหยียบให้มันเหยียบหน่อยได้ไหม
มันเป็นรถรักสิ่งแวดล้อมประหยัดน้ำมัน เนี่ยเห็นไหมตอนนี้กำลังขับเรื่อง
โอ้ย เร็วเร็ว
10 กิโลเมตร
เร็วเร็วๆเหยียบให้มันมิดมิดหน่อย ฉันว่าฉันไปมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
อย่ามาดูถูกน้อง MJ ของเรานะ MJ ก็ไปได้เร็วเหมือนกันเห็นไหมเร่งมาก็มาหยุด ป่ะ เร่งมาทำไมเปลืองน้ำมัน
อืม
ไปถ่ายแล้วเนี่ยถ่ายดูแล้วหยุดเนี่ยเห็นไหม
นั่นไงไปถึงมันก็ไปพอดี
แล้วมันก็ต้องชะลอไหมจะสามารถเร็วกว่านี้ได้ไหมก็ไม่ โอ้โห
พอมีกล้องแล้ว พฤติกรรมเปลี่ยนโอ้โห
ปากดีพอมีกล้องแล้วปากดี
เก่งจริงสิริน
แน่นนอน แน่นนอน 23,000 บาทจะช่วยอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวจะให้ดูเว้ย เราเอาเงินไว้ในนี้มาตั้งหลายวันแล้ว
แล้วมันงอกขึ้นมาอีกปะ
มันไม่เห็นงอกเลยอ่ะเรากลับ
ไม่อ่ะ
แล้วก็พกไปทุกที่กลัวมันหายเว้ย นี่
ถุง ใช้คำว่าทุเรศเขาจะให้ออกอากาศปะ
ว้ายล่วง
ขึ้นก่อนดีไหมอ่ะ
ขึ้นไปเลย
ทำไมรถมันจิกกว่าเดิม เข้าใจ
ถึงแล้ว
กดวิดีโอ
Oh, dearie me, my little brother's in his bedroom smoking weed. I tell him he should get up 'cause it's nearly 3:30. He can't be bothered 'cause he's high on THC. I ask him very nicely if he'd like a cup of tea. I can't even see him 'cause his room is so smoky. Don't understand how one can watch so much TV. My baby brother Alfie, how I wish that you could see.
แล้วอ่ะ
ถึงแล้ว
พร้อมเงินอ่ะมันดูเหมือนแบบว่า ทุบกระปุกมา
แล้วก็หนักมากเลย
เขาจะเชื่อเราไหมว่ามี23,000อ่ะ
มันมีเท่าไหร่นะ ไป
หัวใจ ถ้าซื้อเต็นท์ไปก็คงไม่มีความหมายเนอะเพราะมันไม่มีที่วางเต็นท์ 50 ตัวกี่บาทอ่ะคำนวณสิ
20,000ปะ
52.6 ตัว
อยากได้เรือสักอันเนาะ
นั้นปะ เออนั้นปะ โดเรมอนแล้วว่ามันโอเคนะเว้ย
ซื้อเรือแล้วจะเอาไปยังไง รอพี่ พี่ ไม่คือพี่ ตอนนี้ถ้าเกิดพี่บอกว่าพี่ช่วยคนอื่นนะช่วยทุกคนเลยจริง ๆ แล้วทางเราก็คือช่วยโดยการลดให้เต็มที่แล้วจริงๆเนาะ เนาะ
ขอ53ตัวไม่ได้เหรอ
เพิ่มอีกหน่อยละกัน50จ้ะ53เพิ่มอีกหน่อยนะ ก็คืออย่างที่บอกได้เต็มที่แล้วจริงๆ380เพิ่มอีก140 บาทเนาะ รายการได้เต็มที่แล้วจริง ได้แค่นี้จริง ได้แค่นี้จริงๆพี่ เพราะว่าปกติอย่างหนูขาย 500แล้ว
อ่ะพี่เชิญนั่งเลยค่ะหนูว่าพี่ทำงานแน่
โทษนะคะ ไม่เป็นไร
พี่จะมีความสนุกสนานในชีวิตตรงนี้แหละ
1, 2, 3, 4. They told me about the strawberry field, living in a mixtape and picking all the fruit that it yields. I made a tape so you could see it was real. I dubbed you a copy just so you could see how I feel. You can never ever truly be free.
ไปกันเลย ไปเลย ไปแล้วหุยไป ไป
จะเอาเรือขึ้นรถอ่ะ ไม่แล้วจริงๆ อันนี้กับอันนู้นอ่ะ อันไหนใส่
นั่งได้เยอะกว่า อันนี้นั่งได้เยอะกว่า อันนี้ลำใหญ่กว่า
อันนี้นั่งได้เยอะกว่าเหรอ แล้วเอาขึ้นรถ
ได้เยอะ
ได้ไง
อันนี้นั่งได้เยอะกว่าในราคา
นั่งได้เยอะกว่า ตัวนี้
แพงกว่าน่ะสิ
แถมพายหลายๆอันได้ไหม
หนีแล้วนะ
อย่าหนีสิแถมให้หน่อยสิ
ไม่ได้แล้วจริง
เอามา
อันสีแดงก็น่ารักอ่ะ
ไป
Baby. See, I know this nothing makes you shatter.
วันนี้นะคะเราจะมาพบกับมายากล ตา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  เธอต้องรู้จักดิเพลง ที่ฉันจะตีความ เกิดเป็นคนดี ใครก็ต้องการ
ปะปะระปะปะปะระ
จบแล้ว นี้ที่ทนมา ขอเชิญพบกับไดอาน่าได จ้าจ้าดีดา เราได้อยู่เพลงเดียวจ้าจ้าจ้าดีดาดีดา ดีดาดีดีดา ได้จากเราไปอย่างสงบแล้ว จุดนี้
ยัง
จากเราไป อะไรก็ไม่ตกใจเท่าเวลาเปิด iPad มาแล้วเจอภาพนี้
สวย
เธอต้องนอนเพราะเธอเป็น MC เธอต้องนอน เพราะ เธอมาอยุธยาดีใจอ่ะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้ ช่วยขนของอะไรเพราะว่าต้องรีบกลับไปงานแต่ว่าตอนนี้ เราจะได้ขนของขึ้นเรือ และส่งเพื่อนขึ้นเรือเราเป็นแม่พิมพ์ของชาติ
แกหัวก่อน เพราะว่าเดี๋ยวหัวจะ นี่แขน MC นะดูฉันถือไมค์ตลอด อันนี้แต่ข้างนี้แข็งกว่าจริงๆ
ปวดกล้ามเลยนะนี่โรคจิต ผู้หญิงที่มีความอายสูงมาก
Na na na, come on. I like it, like it. Na na na, come on. I like it, like it. Na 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 na, come on. I like it, like it. Na na na, come on, come on, come on.